ส่วนอีกหนึ่งคดีนะคะเป็นคดีใหญ่มูลค่าความเสียหายอยู่ที่หลักพันล้านบาททีนี้เนี่ยมีความคืบหน้าค่ะจากฟากฝั่งของตำรวจชุดคลี่คลายคดีขโมยรังนกบนเกาะสี่เกาะห้าที่จังหวัดพัทลุงได้มีการออกหมายเรียกเจ้าหน้าที่รัฐจำนวน สิบเก้า คนพร้อมทั้งพลเรือนอีกหนึ่งคนหลังจากที่ได้มีการสืบสวนจากผู้ต้องหานะคะแล้วก็มีการซัดทอดค่ะ ความคืบหน้าคดีขโมยรังนกบนเกาะสี่เกาะห้าอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงล่าสุดตำรวจชุดคลี่คลายคดีได้มีการออกหมายเรียกเจ้าหน้าที่รัฐ สิบเก้า คนแจ้งข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตหรือเรียกรับผลประโยชน์อันใดโดยมิชอบด้วยหน้าที่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งสี่เก้า และ หนึ่งห้าเจ็ด ส่วนพลเรือนอีกหนึ่งคนถูกแจ้งข้อหาร่วมกันเก็บรังนกที่มีอยู่ตามธรรมชาติบนเกาะหรือว่าในที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินโดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งนี้การออกหมายเรียกผู้ต้องหาทั้งหมด ยี่สิบ คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐมีทั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและป่าไม้เป็นการสอบสวนขยายผลจากผู้ต้องหาที่จับไปก่อนหน้านี้ สิบห้า คนที่ถูกจับกุมไปนะคะและได้ให้การซัดทอดว่าทั้งหมดมีส่วนพัวพันกับการขโมยรังนกจำนวนมากโดยจากการสืบสวนเนี่ยพบว่าเจ้าหน้าที่รัฐคนสำคัญซึ่งพัวพันกับการขโมยรังนกนั้นมียศระดับพันตำรวจเอกเรื่องนี้น่าตกใจแล้วก็ไม่ได้ผิดคาดนะคะเพราะว่าก็เป็นไปตามที่เป็นคนที่ดูแลในพื้นที่ตรงนั้นนี่แหละ
อืมก็มีการคาดการณ์กันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วล่ะ
อืม ค่ะ
นะครับว่ารูปการเนี่ยคดีความน่าจะออกมาแนวนี้นะครับ
ค่ะ